สวัสดีครับ วันนี้ช่องเชฟช่างชง พาท่านมาดูบันไดหลังจากที่เราแก้ไขในเดิม นะฮะ วันนี้ก็ไปเอาลูกกรงไม้มาใส่ นี่เป็นช่างนาวิน ช่างเฟอร์นิเจอร์มือหนึ่งของสัพยาครับกำลังโป๊ สีเก็บงาน อันนี้เป็นบันได หน้าบ้านที่เราย้ายมานะครับ ย้ายมาแล้วเราก็ วางโครงใหม่ วางโครงใหม่ พื้นเดิม เป็น ไม้อะไรนะฮะช่างอันนี้
นะครับ
พื้นเนี่ยครับ
น่าจะเป็นไม้แดงหรือไม้ประดู่เนี่ย
ไม้แดงเนาะ อายุ40 ปีเข้าไปแล้วครับ
ไม้เป็นไม้เก่า
เป็นไม้เก่า อันนี้บ้านเรามารีโนเวทไป ต่อเติมนั้นที่เชฟ ช่างชงได้ทำ ผนัง PVC wall เสร็จไปแล้วก็ทำบันไดรับ ตรงนี้ ทำได้ครึ่งหนึ่งน้ำท่วมบ้านครับ ต้องเอาของขึ้นมาเก็บลงบันได
เขื่อนก็ยังท่วม
<laughs> อันนี้ห้ามเข้าวิดีโอ <laughs> ออกมีเขื่อนก็ยังท่วม ตอนนี้เราโป๊สีทิ้งไว้ก่อนนะครับใช้กาวลาเท็ก
ใกล้ที่ ฝุ่น ผง
กาวลาเท็กนี่นะครับตัวนี้ กับฝุ่นผงของไม้ฝุ่นจากกระดาษทราย
ฝุ่นขัดกระดาษทราย
ก็จมน้ำอยู่เหมือนกันช่างเขาเอาไปตาก นี่เป็นเหล็กกงซื้อมาจากโกบันเฮาส์ แผ่นละไม่ถึง100ให้ช่างเขาโป้อยู่ เดี๋ยวพวกนี้ก็น่าจะขัดแล้วก็มีเก็บสี เป็นลักษณะของสี ออกจะเข้มๆออกโอ๊กๆเนี่ยของเบเยอร์เดี๋ยวผมไปดูรายละเอียดให้อีกที โอเค เดี๋ยวถ้าสวยๆจะถ่ายดูใหม่ อันนี้ก็มีรูพวกนี้เราก็จะโป๊ให้หมดเลยครับโป๊แล้วก็ขัด โอเค เดี๋ยวเสร็จงานเราจะถ่ายดูใหม่นะครับขอบคุณมากครับ